ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชม Shopee 12 12 Birthday Game Show โชคหล่นทับรับล้าน จบแล้วชมข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย